เรื่องหมูป่าน้อย ในป่าอันน่ารื่นรมย์แห่งหนึ่ง มีฝูงสัตว์น้อยใหญ่ อาศัยอยู่ด้วยกันในป่านั้น มีหมูป่าแม่ลูกคู่หนึ่ง ก็อาศัยหากินอยู่ในป่านั้นด้วย เจ้าลูกหมูป่ามีนิสัยดื้อรั้น ด้วยความเป็นเด็กที่ไม่ค่อยเข้าใจความเป็นไปของสิ่งรอบตัวและตนเอง วันหนึ่ง เจ้าลูกหมูป่าเดินลุยทุ่งหญ้าเข้าไปดื่มน้ำที่ลำธาร เมื่อดื่มน้ำเข้าไปแสนจะเย็นชื่นใจจนพอใจแล้ว พลันก็สังเกตเห็นตัวเองสะท้อนเป็นเงาออกมาบนผืนน้ำที่ใสราวกับกระจก แล้วคิดอยู่ในใจว่า เรามีเขี้ยวช่างน่าเกรงขามเหลือเกิน เขี้ยวขาวๆของเราน่าจะแหลมคมมาก เจ้าลูกหมูป่านั้นนึกภูมิใจเขี้ยวสั้นๆของตนที่เพิ่งงอกออกมา แล้วก็คิดต่อไปว่า ด้วยเขี้ยวคู่นี้ของเรา ทุกคนเห็นแล้วจะต้องเกรงกลัว ในที่สุดเราก็จะได้เป็นใหญ่ครอบครองป่าแห่งนี้ เจ้าลูกหมูป่าวัยรุ่นตัวน้อยคิดทะเยอทะยานไปมากเหลือเกิน ตกเย็น เจ้าหมูป่าเดินกลับไปหาแม่ที่พุ่มไม้ใหญ่ ซึ่งสองแม่ลูกใช้เป็นที่พักพิงอาศัยมาตั้งแต่เจ้าลูกหมูป่าเกิด แล้วเอ่ยถามแม่ของตน เพื่อสร้างความมั่นใจว่า แม่ครับ งูมีเขี้ยวไหมครับ มีสิจ๊ะ แต่เขี้ยวของมันเล็กนิดเดียวอยู่ข้างในปาก แม่หมูป่าตอบ แล้วกระต่ายมีเขี้ยวไหมครับ ไม่มีหรอกจ้า ผู้เป็นแม่ตอบ ค่ำวันนั้น ลูกหมูป่าก็นอนหลับไปพร้อมกับความกระหยิ่มใจ ดีใจที่ตนเองมีเขี้ยวที่ใหญ่กว่างู และน่าเกรงขามกว่ากระต่ายที่ไม่มีเขี้ยว ครั้นรุ่งเช้า เจ้าหมูป่าก็ออกไปวิ่งเล่นในป่าอย่างร่าเริง เมื่อเจองู มันก็นึกสนุก แยกเขี้ยวใส่ ทำเสียงดังคลืดคลาด เจ้างูรำคาญก็รีบเลื้อยหนีไป เจ้าลูกหมูป่าหัวเราะชอบใจ สักพักก็เจอกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง กำลังเล็มหญ้าอยู่อย่างเพลิดเพลิน เจ้าหมูป่าน้อยก็รีบวิ่งไปยืนอยู่ข้างหน้ากระต่าย พร้อมแยกเขี้ยว ขาวๆตันๆของมัน ได้ผล เจ้ากระต่ายน้อยตกใจกลัว รีบวิ่งหนีเข้าไปในพงหญ้า คราวนี้เจ้าลูกหมูป่ายิ่งหัวเราะชอบใจใหญ่ และยิ่งภูมิใจในเขี้ยวของตนมากขึ้น ทันใดนั้น จู่ๆลูกหมูป่าก็รู้สึกว่าแผ่นดินสะเทือนเล็กน้อย เหมือนมีสัตว์ตัวใหญ่กำลังเดินอยู่ทางด้านหลังของมัน มันจึงรีบหันหลังไปดูด้วยสัญชาตญาณ สายตาเจ้าลูกหมูป่าก็เบิกกว้าง เพราะไม่เคยเห็นสัตว์ที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อน แถมยังมีเขี้ยวเหมือนกับมัน แต่มีขนาดใหญ่และยาวกว่ามาก เจ้าลูกหมูป่ารวบรวมความกล้าร้องถามออกไปว่า เจ้าเป็นใคร สัตว์ใหญ่ตอบกลับมาด้วยเสียงทุ้มหนาว่า เราคือช้าง ตอบแล้วก็เดินเลี่ยงไป เพราะไม่อยากเสียเวลากับลูกหมูป่า เมื่อเจ้าลูกหมูป่าเห็นช้างเดินเลี่ยงออกไป ก็เข้าใจผิด คิดว่าช้างใหญ่นั้นกลัวตนเอง ดังเช่นงูและกระต่ายที่มันกลั่นแกล้งเอาไว้ จึงร้องท้าทายเสียงดัง จนช้างต้องหยุดฟัง นี่เจ้าช้างตัวใหญ่โตเทอะทะ ถ้าจะวิ่งแข่งกับเรา ก็คงจะแพ้แหงแก่ เขี้ยวของเจ้าก็ดูใหญ่ดี แต่ก็คงจะทื่อ ใช้ทิ่มแทงอะไรไม่ค่อยได้ ไม่รู้จะสู้กับเขี้ยวของเราที่แม้จะเล็ก แต่ก็แหลมคมมากกว่า พูดจบก็หัวเราะเยาะเย้ยชอบใจ ช้างป่าตัวใหญ่ เมื่อฟังคำถากถางจบ ก็สู้อุตส่าห์ใจเย็น พูดเตือนว่า เจ้าคิดเข้าข้างตัวเอง เจ้าหมูน้อย จงหลีกทางไปเสีย แต่เจ้าลูกหมูป่าก็ไม่ลดละ มีความอันธพาลเกเร พูดขึ้นอีกว่า เจ้านั่นแหละต้องเป็นฝ่ายหลีก ฝ่ายช้างป่าตัวใหญ่ที่อดทนอยู่นาน เห็นว่าควรจะต้องสั่งสอนเจ้าหมูป่าน้อยให้ลดความดื้อรั้นและทะนงตนลง จึงกระทืบขาหน้าอย่างแรง จนแผ่นดินโดยรอบสั่นสะเทือน ลูกหมูป่าเห็นแล้วก็ตกใจ ขวัญหนีดีฝ่อ ฝ่ายช้างป่าก็ใช้งาขุดดินขึ้นมาโปรยใส่ลูกหมูป่าด้วยงวง เจ้าหมูป่าน้อยตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีกลับไปหาแม่ แม่หมูป่าเมื่อเห็นลูกของตนวิ่งกระหืดกระหอบมาอย่างรวดเร็วก็ตกใจ เจ้าลูกหมูป่าร้องไห้ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่หมูป่าก็เกิดความสลดใจ แต่ก็มองในแง่ดีว่าประสบการณ์จะสอนลูกน้อยเอง และพูดปลอบว่า ลูกเอ๋ย แม่จะบอกจงจำไว้ ความดีและความสามารถที่มี เช่นเดียวกับเขี้ยวของเจ้า จงอย่าใช้ทำร้ายหรือดูหมิ่นใคร เพราะจะทำให้เจ้าไร้เพื่อน และกลายเป็นผู้ที่ถูกรังเกียจ โดยคนที่ด้อยกว่า ดั่งงูและกระต่ายที่หลบหนีเจ้า อีกทั้งเจ้าอาจถูกดูแคลนจากคนที่เหนือกว่า เช่นช้างป่าที่รำคาญเจ้า ฉะนั้นจงแสดงความดี ความสามารถออกมาเพื่อสร้างประโยชน์ ไม่ใช่แสดงเพื่อโอ้อวด ซึ่งจะเป็นภัยกับตัวเอง และนี่ เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของเจ้า หมูป่าน้อยรู้สึกว่าตัวเองได้รับบทเรียนที่สำคัญจริงๆ และไม่มีวันลืมเลือน